ถ้าพูดถึงครอบครัวที่สมบูรณ์แบบอีกคู่หนึ่งก็คงจะหนีไม่พ้นหม่ำจ๊กมกนะครับ หม่ำจ๊กมกก็เคยเล่าเอาไว้ว่าก่อนเขาจะไปเจอผู้หญิงคนนี้ เขาก็เร่ร่อนละหกละเหินมาก่อนกว่าจะมาเจอพอเขาได้เคียงคู่ชีวิตกันไปหม่ำจ๊กมกก็จะยืนยันว่าเราต้องดูแลผู้หญิงคนนี้ให้ดีที่สุดและรักกันไปยาวนานแสนนาน และหม่ำจ๊กมกเขาก็ทำให้เห็นจริงๆครับว่าเขาดูแลครอบครัวได้เป็นอย่างดีถึงจะมีช่วงที่ยากลำบากมาบ้างช่วงนั้นหม่ำก็เคยพูดเอาไว้ว่าแม้แต่ข้าวสารมาม่าปลากระป๋องตอนนั้นก็ยังหากินยากเลยถึงตอนนี้มานึกขึ้นได้ในช่วงนั้นเราช่างภูมิใจจริงๆที่เรามาถึงจุดนี้ได้หม่ำจ๊กมกเป็นพ่อที่ดีและก็เป็นครูที่ดีเป็นตลกที่คนทั้งประเทศนั้นชื่นชมแล้วก็ชื่นชอบจริงๆครับว่าเขานั้นมีความสามารถมากมายและทำให้ทุกคนมีรอยยิ้มได้มีเสียงหัวเราะได้ เป็นทั้งครูตลกเป็นทั้งพ่อและก็เป็นผู้ให้รอยยิ้มที่ดีให้กับแฟนๆทุกคนจึงชื่นชมผู้ชายคนนี้ว่าหม่ำนายเก่งและมาไกลมากๆจริงๆนายคือคนที่ดีสำหรับทุกคนจริงๆหม่ำจ๊กมก ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปข่าวสารสำคัญต่างๆมาให้ท่านได้รับชมในทันท่วงทีขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ